สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Big Night Freddy ฉบับรีเมค รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ แขนก็จะสามารถขยับได้ นี่ครับ ตรงนี้ก็ขยับได้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงลวดนะครับ หัวถอดได้ นี่นะครับ โอ้ หมวกหลุด ก็ช่างมันเลยครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ 10 Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย